มูลนิธิผื้งหลวงอัศวินร่วมกับชมรมช่างทันตกรรม ในโครงการแบ่งปันจากพี่สู่น้อง ขอเชิญร่วมงานแจกอุปกรณ์การศึกษา ณอำเภอลับแลตำบลไผ่ล้อม ในวันที่ สิบห้า ตุลา โรงเรียนวัดดงสระแก้ว แจกทุนการศึกษาและฟุตบอลกระชับมิตร ร่วมกันสร้างพระพุทธชินราชถวายณวัดดงสระแก้ว งานมหรสพกลางคืน พบกับ
ละพัดโชยเชิญจำสาวสาวๆอาบน้ำอยู่ในรำประโดงไป
หนึ่งมิวสิก บาลำวง ศิลปินตลกจากเดอะคอมเมเดี้
จะพยายามทำให้ดีที่สุดและก็จะให้เพราะที่สุดครับ
พบกับคอปปี้โชว์เงาเสียงสงครามเพลงคาราบาวเต็มวง สนับสนุนโดยน้ำดื่มสมุนไพรอัศวิน และกัลยาณมิตรผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วน